สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปังปอนช่องแคคตัสเปื้อนฝุ่นค่ะ คลิปนี้พามาชมลูกของแม่กล้วยนะคะ ควายไทยที่บ้านของเราค่ะ นี้เป็นลูกควายที่เพิ่งคลอดออกมาวันนี้นะคะ ประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ทุกคนคือลูกของแม่กล้วยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกของเขาเพิ่งคลอดวันนี้ ประมาณสองชั่วโมงที่แล้วนะคะ แข็งแรงมาก ตอนนี้อาบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดคราบเลือดนะคะ ที่เกิดจากการคลอดเนาะ ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงมากค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย แม่กล้วย จะมีอาการห่วงๆลูกนะคะ ค่อนข้างที่จะห่วงนะคะ ไม่อยากให้คนเข้าใกล้ลูกเขาค่ะ เขาก็จะพยายามกันไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ แม่กล้วย คลอดออกไปแล้วท้องก็ไม่ยุบเท่าไหร่นะคะ ถือว่า แม่กล้วยของเราสมบูรณ์มากค่ะ นี้รกก็ยังไม่หลุดออกมานะคะ
โอ้
กันลูกใหญ่เลย ก็เป็นลูกควายตัวแรกค่ะที่สวนของเราเนาะที่เกิดจาก แม่ควายที่สวนนะคะ ตั้งชื่อให้ว่าน้องอาทิตย์นะคะ เป็นลูกควายเพศผู้ค่ะ อาทิตย์เนื่องจากว่าเกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็น ความหมายคือแสงสว่างค่ะทุกคน พลังแสงอาทิตย์เนาะ นี่ลูกของแม่กล้วย
เออ มันมีอัตลักษณ์มีอะไร สวยมาก
สวยนะคะ แข้งขาน้องก็ ใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงมากค่ะทุกคน แม่กล้วยก็จะกันลูกค่ะ ไม่อยากให้เข้ามาใกล้คนเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้เราเข้าไปใกล้ด้วย
มองไม่เห็น
เออ บางไม่อยากให้เห็นลูก แม่กล้วย เนี่ยค่ะลูกของเขา เทียบความสูงกับแม่นะคะ
เออเออเออ เดี๋ยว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  อันนี้นะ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 
สมบูรณ์มากค่ะทุกคน
อืมอืมอืม
แม่กล้วย
อืมอืม อย่าอย่าอย่า เออ มีใครก็ทำอะไรหรอก
คลอดเองค่ะไม่มีร้องไม่มีโวยวายอะไรเลยค่ะทุกคน เราก็ดูตลอดเนาะ หายไปไม่กี่ชั่วโมงเดินออกมาดูโหคลอดแล้วไม่มีวี่แววตั้งแต่ต้นเลยนะคะว่าจะคลอดวันนี้เนาะ
สงสัยว่าจะคลอดเมื่อคืน
อ๋อเหรอ
พี่สงสัยว่าจะคลอดเมื่อคืนพี่ก็เลยมาปลดเชือกให้
อ๋อ
ก็มาคลอดวันนี้ ปกติจะไม่ได้ปลดเชือก
ปกติเราไม่ได้ปลดเชือก ก็คือเริ่มรู้อาการแล้วเนาะว่าเหมือนใกล้จะคลอดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อคืนก็เลยมาปลดเชือกให้ มาวันนี้ก็คลอดเลยนะคะทุกคนเดินมาอีกทีก็เห็นลูกของเขา คลอดออกมาแล้ว
แล้วนี่ไงเล็บ เล็บ
เล็บของลูกเขาใช่ไหมจริงๆต้องถอดออกไหมอะ
เออ ไม่ต้องถอดเดี๋ยวเขาจะหลุดตามธรรมชาติเองแต่อันนี้คือให้เห็นว่า เขาจะเป็นเล็บอ่อนอยู่ตรงด้านใต้เท้าครับมัน มันเป็นเล็บอ่อนมันจะหลุดของตามธรรมชาติแต่เราก็แกะให้ได้แต่เราก็ปล่อยปล่อยธรรมชาติเลยครับ
ปล่อยก็ได้เนาะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะ ก็ให้อากาศไม่ร้อนค่ะทุกคน
อันนี้เป็ดเป็ดเล่นน้ำ
ด้านนอกก็มีเป็ดไปเล่นน้ำค่ะ
ใจเย็น
ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อากาศที่โคราชบ้านของปังปอนร้อนมากค่ะ
สี่สิบกว่าองศา
เราก็ต้อง ให้สัตว์อย่าขาดน้ำดื่มเนาะ ไม่งั้นเสี่ยงที่จะน็อกแดดนะคะทุกคน ตัวโตมากแม่กล้วยตัวโตมากค่ะ แม่กล้วย อาการหลังคลอดค่ะทุกคน แข็งแรงมาก แม่กล้วยขอชมลูกหน่อยสิ
มา นี่นะ อะไรกัน
มาเล่นน้ำเร็วมาเล่นน้ำเร็ว
หมุนแล้วหมุนแล้ว เอออย่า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 
เออ
เออมีใครทำอะไรหรอก
เอ้ยไม่มีใครทำร้ายหรอกจ้าห่วงลูกห่วงลูกบัส้ปล่อยเขาเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มานี่มานี่มานี่ โอ
หงุดหงิด ห่วงลูกห่วงลูกเอออย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ตัวเล็กอาบน้ำแล้วตัวเล็กอาทิตย์เออ
แม่กล้วย นี่ก็ให้ชมแม่กับลูกของเขานะคะ กันลูกไว้อย่างเดียวเลยตอนนี้
ปล่อยปล่อย แม่มา
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ปองปองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่มาตัด